อ้าว ทักทายสบายดีพี่น้องหมดทุกคนเนาะ มาพบกับข้อยอีกแล้วในช่อง ANP คนบ้านนอกเนาะ ซึ่งช่องที่เฮ็ดเกี่ยวกับชีวิตพอเพียงเนาะ ชีวิตการเกษตรของวิถีชีวิต อ่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอิหยังแบบนี้เนาะ ทักทายหมดทุกคนเด้อ ถ้าหากว่าผู้ใดที่มักชีวิตแบบนี้ก็ฝากกดติดตามแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง อันนี้ก็แม่นหลังจากที่เอาน้ำให้ไก่แล้วเนาะ มันหิวน้ำพี่น้อง มันก็มาหลิ้นเนาะ มาหลิ้นนี่ มาหลิ้นมากินเนาะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเนาะ ไก่น้อยเนาะ ไก่น้อย ไก่ลาดหรือว่าไก่พื้นเมืองนี่แหละพี่น้อง ตัวอ้วนๆเลย อันนี้มันไก่ได้สี่อาทิตย์แล้ว อันนี้กำลังจะย้ายออกจากอ่างอนุบาลนี่แล้ว จะเอาไปเลี้ยง อ่า เฮ็ดไก่ขุนเนาะ โดยใช้อาหารลดต้นทุนแล้ว อันนี้ก็ฝากทุกคนกดติดตามต่อไปเนาะ จะเป็นแบบใด เอาเบิ่งคอกต่อไปเลยพี่น้อง อันนี้ก็แม่นคือกันเนาะ นี่ก็แม่น ส่วนนี้จะเป็นเป็ดพี่น้อง เป็ดเทพ เป็ดกึกบ้านเรานี่แหละพี่น้อง อันนี้มันฟักจากตู้นี่แหละพี่น้อง นี่ จากตู้นี่แหละ ตู้ฟักไข่ ส่วนอันนี้ก็แมนพี่น้อง อันนี้แมนเป็ดกับไก่ปนกันเนาะ สำหรับไก่นี่ จะมีบางตัวมันมีหาเอาออกจากตู้ฟักไข่ได้ประมาณสามมื้อพี่น้องนี่ คือจังเจนพวกแบบนี้ยังน้อยๆนี่นี่เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่อ่าอืม อันนี้หาก็ออกจากตู้ฟักไข่ได้สามมื้อ อันนี้มันมันบ่มีขนเนาะเป็นน้ำแนวพันธุ์มันมีพอพันธุ์ตัวหนึ่งมันบ่มีขนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาปล่อยมันลงไปให้มันไปกินน้ำเนาะ อืมแข็งแรงทุกตัวพี่น้อง หากระย้ายออกมาจากตู้ฟักไข่นี่บ่มีตัวใดตายเลยเนาะทั้งเป็ดทั้งไก่ บ่มีตัวใดตายจากตัวเลย ส่วนนี้จะเป็นพวกขี้ดื้อนี่ มันบินออกมาจากอันนี้เนาะออกมาหาเลาะแถวนี้เขาก็ บางทีจะให้อาหารแบบนี้ไว้เนาะให้มันมันบ่อยากเข้าไป จับเข้าไปในมันก็บินออกมาขึ้นนี่จะให้อาหารไว้นี่เลย อาหารนี่ แล้ว สิ่งที่อยากให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็ เพราะว่า อาหารก็เกลือแล้วแล้วเนาะอาหารก็ให้ไก่แล้วน้อยแล้วแล้วก็ให้น้ำแล้ว สิ่งที่อยากพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งก็คือนี่เนาะ ตู้ฟักไข่ แต่บ่แม่นเบิ่งตู้ฟักไข่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เปิดออกมาเนาะก็เห็นไข่แล้วเนาะ พี่น้องเห็นหยังบ่นี่ เห็นเปลือกไข่ที่มันแตกบ่พี่น้อง ก็คือไก่น้อยนี่เบาะแล้วพี่น้อง ถึงกำหนดเบาะแล้วถึงกำหนดมันฝากเป็นโตแล้วพี่น้องนี่นี่เห็นบ่ตอนนี้กำลังเจาะออกมาเลยเด้ เบิ่งดูตอนนี้เราสิลองซอยมันดูว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ วิธีการซอยก็คือข้อยจะบ่แกะลูกไก่ออกมาเลยเนาะจะให้มัน เจาะออกเองก็คือจะใช้เล็บเนาะ จี้จี้จี้แบบนี้อ้อมหน่วยไข่ไว้เนาะ เพราะว่าเราก็สังเกตเบิ่งเนาะถ้าตัวใดมันสามารถออกเองได้เราก็บ่ซอย ตัวใดที่มันโดนแล้วมันยังออกบ่ได้ทรงที่มันจะ ตายเนาะเพราะว่าถ้ามันออกจากเปลือกไข่บ่ได้มันก็จะตายเราต้องซอยมันแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง ก็จะเฮ็ดให้มันอ้อมไว้เนาะ นี่ นี่เป็นวิธีการของข้อยเนาะเดี๋ยวเด้เห็นบ่ถ้าเปลือกไข่แตกเดี๋ยวมันก็เจาะเองเนาะจะไว้รุมนี่นี่ หลังจากที่เปลือกไข่แตกอยู่เทิงนี้แล้วเนาะนี่สิ่งที่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งก็คือ ลูกไก่พี่น้องนี่เห็นบ่ เต็มเลยเนาะลูกไก่นี้ จะเต็มตู้แล้วนี่นะ มีตัวใหญ่งามๆนะใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่เห็นบ่ อันนี้ก็ขนเริ่มฟูแล้วอันนี้เบาะได้ประมาณมือปลายแล้วพี่น้อง ที่เบาะ เบาะใหม่ๆเลยก็มีนี่นะนี่นี่นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ ขนยังเปียกๆเนาะขนยังติดกันเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้หาก็ออกจากเปลือกไข่นะหาก็ออกจากไข่ พวกที่ขี้ดื้อแล้วก็มีเนาะเบาะ เบาะโดนแล้วประมาณมือปลายแล้วนี่ก็มี อยู่ทางในนี่ นี่ คือจั่งซี้สิ เบาะหลายแรงนะพี่น้องไก่นี่ เพราะว่าถ้าพ่อแม่พันธุ์เราแข็งแรง พ่อพันธุ์มันดีเนาะ มันมีน้ำเชื้อดี มันผสมพันธุ์ดี ก็เฮ็ดให้ไข่นี่ มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็นไข่ที่มีเชื้อ ถ้าเป็นไข่ที่มีเชื้อเราเอามาเข้าตู้ฟักไข่นี่ มันก็มีโอกาสที่จะได้ลูกไก่หลายเนาะ ไข่ที่เป็นไข่บ่มีเชื้อหรือว่าไข่เข้าเนาะ ตามภาษาบ้านเรา มีน้อยพี่น้องถ้าเป็นไข่แบบนั้น ก็คือ โอ้ อันนี้มันเสียงสัญญาณมันเนาะ มันมีปัญหา ส่วนตู้นี่เป็นระบบออโต้ทั้งหมดเลยเนาะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อันนี้เป็นระบบพ่นหมอกเนาะ เห็นบ่จะมีอาย จะมีอายหมอกขึ้นไป คือมันจะดูดน้ำดูดหมอกขึ้นมา เข้าไปใส่พัดลมทางนั้นเนาะ ที่ปิ้นทางนั้นแล้วก็จะเอาอายหมอกหันมาใส่ไข่นี่เนาะ แล้วก็ความร้อนจากอ่าดอกไฟนี่ก็แม่นเนาะ จะเข้ามาใส่ทั่วตู้นี่เนาะ นี่พี่น้อง นี่ก็แม่นเนาะเห็นบ่อ่าอันนี้ก็ข้อยบ่ได้ซื้อเองดอกเนาะ จะสั่งหมู่เฮ็ดมาให้ ใส่ไข่ ถ้าเป็นไข่ไก่ใส่ได้ทั้งหมดอ่าห้าร้อยยี่สิบแปดหน่วย ส่วนนี้จะเป็นไข่เป็ดพี่น้องทางเทิงทางชั้นเทิงนี่ ตัวนี้ก็ไข่เป็ด นี่ก็ไข่เป็ดคือกัน ส่วนนี้ก็เป็นไข่ไก่แต่ว่ายังบ่ได้ฮอดกำหนดที่มันฟักเนาะ ก็คือทางนี้นี่ข้อยจะเอาเข้ามื้อเดียวกันเบิดเด้พี่น้องนี่นะ เอาเข้ามื้อเดียวกัน ถ้าเอาเข้ามื้อเดียวกันมีโอกาสที่มันจะเบาะพร้อมกัน ก็คือลูกไก่หรือว่าลูกเป็ดเราจะเบาะมื้อเดียวกัน หรือว่าห่างกันบ่ถึงสองมื้อดอกพี่น้อง นี่เนาะ คือจั่งซี้นี่เห็นบ่ มีส่วนหนึ่งที่มันเปิดออกแล้วแล้วก็มีตามมาเลยเห็นบ่ ตามมาเลยก็คือเปลือกเริ่มแตกแล้ว ก็คือบ่ได้ห่างกันหลายเนาะ แล้วสำหรับเปลือกนี่ข้อยก็สิบ่ถิ้มอีกพี่น้องสำหรับเปลือกนี่ เพราะว่ามีประโยชน์หลายสำหรับคนที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ควรรู้ไว้เนาะ อ่า สามารถเอาไปเป็นอาหารผสม เข้าอยู่ในสูตรอาหารเกลือเป็ดเกลือไก่ แล้วก็มีเฮ็ดให้อาหารมีคุณภาพเนาะ เพราะว่า อ่า ก็ฝากพี่น้องคนใดที่มักเนาะหรือว่าสนใจในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ อยากรู้ว่ามันมีประโยชน์หยังเนาะ เปลือกไข่นี่ต่อการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ฝากกดติดตามช่องของข้อยไว้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า อ่า ข้อยจะมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะว่ามันมีประโยชน์แนวใดในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้เนาะ มื้อนี้จะพามาเบิ่ง ลูกไก่เนาะที่เบาะอยู่ในตู้นี่พี่น้อง หลายตัวเนาะบ่หลุดสามสิบแล้วพี่น้องอยู่ในนี้เนาะ บ่บ่หลุดสามสิบตัวแล้วก็ยังมีอยู่ในนี้อีกเนาะที่กำลังจะเบาะนี่ก็เหลืออีกเป็นซาวหน่วยพู้นแหละพี่น้องสำหรับไข่ไก่เนาะ ก็คือไข่ไก่นี่ข้อยจะเก็บก็คือสาเหตุที่มันเบาะออกมาพร้อมกันแบบนี้เนาะพี่น้อง ข้อยจะเก็บเอาอ่า ข้อยจะเก็บเอาประมาณสามมื้อพี่น้อง หนึ่งมื้อสองมื้อสามมื้อสามมื้อที่ข้อยเก็บไข่ไก่สามมื้อแล้วข้อยจะเอามาเข้าตู้พร้อมกันบาดเดียวเลยก็คือเอาเข้าทั้งหมดพร้อมกันบาดเดียวมันจะออกมาเป็นแบบนี้แหละพี่น้องลูกไก่ก็คือเราจะได้ลูกไก่พร้อมกันเลยถ้ามันอย่างต่ำมันโดนก็บ่ฮอดสองมื้อพี่น้องที่เหลือมันก็เบาะตามกันออกมาเนาะก็คือเราจะได้ลูกไก่เป็นชุดเลยก็คือถ้าเรามีไข่ร้อยหน่วยเราเอาเข้าตู้ฟักไข่นี่ร้อยหน่วยถ้าเป็นไข่ที่มีเชื้อเบิดไข่ที่มันสมบูรณ์เนาะเราก็จะได้ลูกไก่ร้อยตัวพร้อมกันเลยได้พี่น้องก็คือแบบนี้แหละเนาะข้อดีของตู้ฟักไข่ก็คือแม่ไก่มันไข่สุดแล้วเราไปเก็บไข่มันมาเข้าตู้เนาะมันจะบ่มันจะบ่เสียเวลาในการมาอ่าฟักไข่บางทีเราไปเกลืออาหารมันตัวอื่นก็กินแต่มันบ่กินเนาะมันคาฟักไข่อยู่จั่งซี้ก็เฮ็ดให้แม่ไก่จ่อยหลังจากที่มันฟักเองจนลูกมันเวาะแล้วถ้าเราเอาลูกมันมาเลี้ยงก็เพื่อมันสิกินอาหารอีกแล้วก็เพื่อสิได้รับธาตุอาหารเพียงพอเพื่อมันสิกลับมาไข่อีกมันก็โดนเนาะแต่ว่าถ้าเรามาเก็บไข่มันมาใส่แบบนี้เนาะเฮ็ดให้มันไข่สุดแล้วมันไปกินอาหารกินหยังแป๊บเดียวมันก็ผสมพันธุ์ไข่ใหม่ในรอบต่อไปนี่ไวขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้เราได้ไข่จำนวนไข่อ่าต่อหน่วยต่อหนึ่งแม่ต่อปีนี่มันเพิ่มขึ้นหลายพี่น้องอันนี้เป็นข้อดีเนาะก็คือแบบนี้แหละไก่น้อยงามๆเลยเนาะพร้อมกันถ้าซุมนี้มันลงมาเบิดเนาะก็จะได้ประมาณพู้นละห้าสิบพี่น้องพี่น้องห้าสิบตัวพร้อมกันคือถ้าเราเลี้ยงแบบนี้เนาะก็คือถ้าไก่มันเป็นชุดเราได้เทื่อละสี่ห้าสิบหรือว่าเทื่อละร้อยนี่ยิ่งดีเนาะเป็นร้อยตัวบาทเดียวพร้อมกันนี่แม่นเราเลี้ยงเป็นอาชีพนี่แม่นคักแล้วพี่น้องเนาะส่วนทางนั้นนี่พี่น้องกำลังเบาะออกมาเลยทางเดี๋ยวจะสอนนะนี่นี่นี่กำลังเบาะออกมาเลยนี่นะเดี๋ยววางไว้นี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดันลงมาละป้าป้ามันนอนพี่น้องตัวนี้ก็จะให้มันนอนพักผ่อนเนาะว่าเรามากวนมันแบบส่วนนี้จะเป็นไข่เป็ดไข่เป็ดเนี่ยก็จะกิ้งเอาเนาะครับสำหรับอันปีนไข่เนาะเพราะว่าถาดบ่พอถาดนี้จะเป็นถาดไข่ไก่เนาะใส่ไข่เป็ดบ่ได้เพราะว่าไข่เป็ดมันหน่วยใหญ่มันซุบลงไปบ่ได้เวลาเพราะว่าตู้มันเป็นออโต้เวลาที่ตู้มันพลิกไข่แล้วจะเฮ็ดให้ไข่มันตกเนาะก็เลยเอาไว้พื้นนี่พี่น้องอ่าพี่น้องทุกคนขอบใจเด้อสำหรับอ่าการรับชมหรือว่าถ้าพี่น้องท่านใดที่แบบที่มักอ่าเกษตรเนาะมักวิถีชีวิตแบบนี้ก็คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะเลี้ยงปูเลี้ยงปลาวิถีชีวิตของแบบคนชนบทแบบนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามแหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบใจ